Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri.
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้า ชาแนล เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีคลิปทำคลิปเกี่ยวกับ การแนะนำการไถ มือใหม่นะครับ สำหรับ คนที่เป็นแล้วก็ ชมได้นะครับ ติชมได้นะครับ เราพร้อมรับฟังนะครับ มือใหม่นะครับ ขั้นแรก เราก็ควรประเมินหน้างานก่อน ว่านาพื้นที่นานะครับ อยู่ลักษณะไหน อันนี้เราประเมินหน้างานได้แล้วว่า มันเป็นร่องกลาง ก็เราก็ต้องไถเข้าอะครับ ไถเข้า เพราะว่าบางคนนะครับโอ้แต่ตามที่ผมไปเจอแถวบ้านผมเองนี่แหละครับ เขาไถออกไว้แล้วก็ยังไปไถออกซ้ำโอ้พี่น้อง เป็น พื้นที่นาเขาสูงๆต่ำๆมันดูแล้วมัน ไม่เหมาะอะครับ โอ้โหผมเห็นแล้วเหนื่อยเหนื่อยครับ คนเก็บงานตามอะครับ ครับ พอเราประเมินหน้างานเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ ในลักษณะนี้เราควรไถเข้า ไถเข้าแล้วก็ ตัดมุมไว้สี่มุม มุมนู้น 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 ตัดมุมไว้สี่มุมครับ แล้วก็วนกลางได้เลย ครับผมต่อมาเรามาดูการตั้งผานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เริ่มจากนี่เลย ผานขี้เมานะครับ ผานขี้เมาก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ตามที่ถนัดเลยนะครับ อยู่ในลักษณะนี้ผมตั้งนะ อยู่ในลักษณะนี้ อันนั้นผมไถเสร็จบิ้งหนึ่งแล้วนะพี่น้อง พอเราตั้งผานขี้เมาในลักษณะนี้ได้แล้ว เราก็มาตั้งผาน ตั้งผาน ก็ ยกแขน ข้างขวานะครับ ถ้าหันหน้าเข้าตูดรถนะครับ ยกแขนข้างขวาขึ้นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ3 นิ้วสอดนี่แหละครับ ประมาณนี้ ไอ้แขนข้างนี่พยายามดึงมาข้างนี้ไว้นะครับ ปึ๊บแขนกลางเราก็คลายออกประมาณนี้ ส่วนรู ไอ้บ้านผมมันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ มันเป็น ยังไงอะ ออกทรายๆนิดนึงนะครับ เราก็ ของผมก็เอาไว้รู ฝั่งเนี้ย ฝั่งติดรถนะครับ ถ้าบ้านผมเขาเรียกรูนอกกับรูนอกนะครับ ฝั่งนู้นก็รูนอก ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวแบบแข็งมากเลย เราก็ควรขยับเข้ามารูในนะครับ รูในก็คือรูนี้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ก็เราตั้งในลักษณะนี้นะครับ ก็ ฝากไปถึงมือใหม่ด้วยนะครับ เราก็ควรที่จะหัดนาตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับจ้าง หรือไม่ก็ควรจะรับฟังพี่ๆที่ เขาเคยมีรถก่อนว่าควรทำยังไง ไถยังไงให้ไม่เป็นคูไถยังไงให้ ไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะพี่น้อง แล้วผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เกียร์ที่ใช้ส่วนรุ่น L เป็นเกียร์ 2H เหมือนเดิมนะครับ ก็ ไอแปลงนี้ไม่เท่าไหร่นะพี่น้องแปลงที่ผมไถมาเมื่อกี้อู้หญ้า เขาเรียกถ้าภาษาทางบ้านผมเขาเรียกหญ้าหวายนะครับ โอ้หนาตึ๊บเลยพี่น้อง <laughs> ไถด้วยเหนื่อยด้วยครับพี่น้อง อันนี้ปุ๊บ เราก็ไถวนขวาเลยนะพี่น้องตัวนี้ ขวาหรือซ้ายวะขวาแล้วครับ ขวาปุ๊บ ก็พื้นที่นาเขาก็จะไม่ เป็นหลุมเป็นบ่อเกินไปนะครับ ก็ฝากไปถึงมือใหม่ด้วยนะครับพี่น้องไม่ว่ากัน ส่วนท่านใดที่สงสัยมือใหม่ที่สงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับหรือพี่ๆท่านไหน คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ผานที่ใช้ก็ นี่เลยนะครับ DH 2246F Heavy Plus นะครับ นี่นะครับ สำหรับรุ่น 47 กับ L50 ยี่ห้อผานนะพี่น้อง ครับผม ส่วนหน้างานผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เราลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคครับ ขั้นแรกเราก็ไถกบกลางก่อนนะครับไปแล้วก็วนกลับมาวนขวาจนเกือบเสร็จนะครับ แล้วหัวงานเราก็จะเก็บให้ดูอีกทีนะครับ ครับผม พอเราไถจะเสร็จนะครับ มันจะเป็นหลุมตรงนั้นนะครับตรงมุมพอดีนะครับ เราก็ควรเกตดินไปถม อย่าให้มันเป็นหลุมลึกมากเกินไปครับส่วนหัวงานในฝั่งนี้ครับเวลาเราไถเข้า มันก็จะเป็นคูนิดนึงนะครับ ไม่ยากครับเราก็แค่เกตแค่นั้นจบครับ อย่าให้มันเป็นคูมากจนน่าเกลียด แค่นี้เองครับเทคนิคง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ เสร็จไปหลายวิ่งแล้วครับพอดีไม่มีเวลาถ่าย สภาพตามที่เห็นแล้วนะครับ ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ก็ขอให้ออกหน้างานออกมาดีแค่นั้นพอ ไอ้ไถนาคนอื่นก็ให้คิดถึงว่าเป็นนาตัวเอง แล้วทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ